สวัสดีเช้าวันที่แปดค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มีเวลาช่วงเช้านะคะนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวต้อง ไปทำธุระต่อแล้วนะคะก็อันนี้ก็เข้าห้องน้ำชั่งน้ำหนักนะคะแล้วก็เนี่ยชงโปรตีนเลยนะคะคือยังไม่ได้ล้างหน้าเลย <laughs> แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะคะคือเมื่อวานนะคะแตกคอร์สไปแล้วนะคะไปทาน หัวโกหยีนะคะ แต่น้ำหนักวันนี้น่าประทับใจนะคะคือน้ำหนักลงทุกคนนึกว่าน้ำหนักจะขึ้นนะคะลงไปสองขีดนะคะและไงเดี๋ยวไปเจอกันตอนเที่ยงนะคะสู้ๆนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกๆวันคือวันดีๆนะคะ มื้อเที่ยงนะคะก็เป็นแซนด์วิชนะคะไข่ดาวนะคะแล้วก็มีมายองเนสแล้วก็มะเขือเทศนะคะขอตัวไปทานก่อนนะคะทุกคน